สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับอิหร่านนะครับ แม้ว่าพวกเขาถูกสหรัฐคว่ำบาตรแล้วก็ตัดขาดจากระบบการเงินโลก แต่ว่าอิหร่านนั้น ยังคงหาทางขายน้ำมัน แล้วก็ได้เงิน กลับมาบริหารประเทศนะครับ โดยผ่านกลไกที่ซับซ้อน ซึ่งมีการออกมาเปิดเผยนะครับว่ากลไกดังกล่าวนั้น จีนเป็นผู้ที่ออกแบบ เพื่อที่จะทำให้ พวกเขา สามารถซื้อขายน้ำมัน และนำมาซึ่งรายได้ให้กับอิหร่านนะครับ เรื่องนี้ ทางด้าน Wall Street Journal ได้ออกมาตีแผ่ขบวนการดังกล่าว ซึ่งเป็นระบบลับของจีนนะครับ ที่ช่วยให้อิหร่านนั้นสามารถ ค้าขายน้ำมัน แม้ถูกตัดขาดจากการเงินโลกก็ตาม รายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้ว ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ Wall Street Journal นั้นรายงานนะครับ บอกว่าแม้อิหร่านจะถูกสหรัฐคว่ำบาตรอย่างหนักจากการพัฒนานิวเคลียร์ แล้วก็ถูกตัดออกจากระบบการเงินสากลอย่างสวิฟ อีกทั้ง ประเทศนั้น ก็ ไม่สามารถที่จะทำมาค้าขาย กับประเทศอื่นๆได้นะครับ เพราะข้อกำหนดว่าถ้าประเทศใดนั้นยังคงทำมาค้าขายกับอิหร่าน ก็เสี่ยงจะถูกสหรัฐคว่ำบาตรตามไปด้วย จนดูเหมือนว่าอิหร่านนั้น จะหมดหนทางในการที่จะหารายได้เข้ามาพัฒนาประเทศนะครับ แต่ทว่าในความเป็นจริง กลับตรงกันข้ามนะครับ เมื่ออิหร่านนั้นยังคงสร้างรายได้ จากต่างประเทศ จากการขายน้ำมันเป็นจำนวนมาก โดยรายได้หลักกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอิหร่านนั้นมาจากการส่งออกน้ำมันทั้งหมดนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการค้าขายกับจีน ก่อให้เกิดคำถามว่าจีนปิดบังการค้าอย่างไร ท่ามกลางการจับตามองจากสหรัฐและทั้งสองประเทศนั้นจ่ายเงินซื้อขายกันด้วยวิธีการใด เมื่อช่องทางธนาคารสากลอย่างระบบสวิฟต์นั้นถูกปิดตายไปนานแล้ว หนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal ได้ตีแผ่เรื่องนี้นะครับ บอกว่าในเมื่อระบบธนาคารสากลถูกปิด จีนเลยใช้วิธีน้ำมันแลกโครงสร้างพื้นฐาน กล่าวคือหลังจากที่อิหร่านนั้นส่งน้ำมันดิบไปขายให้กับจีน แทนที่จีนจะโอนเงินสดให้อิหร่าน จะได้รับการชำระเป็นโครงการ ในการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน แทนที่ที่บริษัทรับเหมาของจีนนั้นเข้ามาสร้างงาน แล้วก็พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในอิหร่านแทน ระบบนี้ได้รับการสนับสนุนโดย ซิโนชัว นั่นก็คือ China Export Credit Insurance Corporation ซึ่งเป็นบริษัทประกันของรัฐบาลจีน ที่เป็นผู้ค้ำประกันการส่งออก แล้วก็ ชัวซินสถาบันการเงินลับของจีน ซึ่งไม่อยู่ในรายชื่อธนาคารจีนอย่างเป็นทางการด้วย ด้วยระบบลับนี้อิหร่านจึงสามารถลดผลกระทบจากมาตรการการคว่ำบาตรของสหรัฐ และก็ยังคงมีรายได้จากการขายน้ำมัน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเงินราว แปดพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยนั้นก็ราวๆ สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท จากการส่งออกน้ำมันที่ถูกส่งผ่านทางระบบดังกล่าว เพื่อนำไปใช้ในโครงการก่อสร้างของจีนที่ลงมือพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้กับอิหร่าน นอกจากนี้ การช่วยเหลืออิหร่านทางด้านเศรษฐกิจแล้ว จีนยังสนับสนุนทางการเมืองและทางการทูตอีกด้วย โดยในเดือนกันยายนที่ผ่านมา ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ให้การต้อนรับประธานาธิบดีมาชูดเปเชเคียนของอิหร่านในการประชุมพหุภาคีในขบวนการ ต่างๆนะครับ และก็ยังมีการต้อนรับในพิธีสวนสนาม ซึ่งในพิธีดังกล่าวนั้นที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สาม กันยายน ก็ยังมีผู้นำรัสเซีย ผู้นำเกาหลีเหนือเข้าร่วมด้วย การรวมตัวกันเช่นนี้ได้ถูกเหล่าชาติตะวันตกมองว่ากลุ่มประเทศที่ต่อต้านระเบียบโลกแบบที่สหรัฐเป็นผู้นำได้เกิดขึ้นแล้ว ในการจัดเตรียมครั้งนี้ บริษัทของอิหร่านภายใต้การควบคุมของรัฐบาลอิหร่าน ก็จะมีการลงทะเบียนการขายน้ำมันให้กับผู้ซื้อน้ำมันชาวจีน ซึ่งถูกควบคุมโดย ซูไห่เซินรอง บริษัทค้าน้ำมันพลังงานของรัฐบาลจีนนะครับ จากนั้นบริษัทดังกล่าวจะจ่ายน้ำมัน จ่ายค่าน้ำมันโดยโอนเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐเข้าบัญชีของบริษัทซูชิน สถาบันการเงินลับของจีน หลังจากนั้นก็จะมีการนำเงินก้อนนี้ไปจ่ายให้กับบริษัทรับเหมาจีนที่กำลังดำเนินโครงการก่อสร้างในอิหร่าน อย่างเช่น การสร้างถนน การสร้างเขื่อน การสร้างโรงงาน และระบบสาธารณูปโภค รวมถึงระบบขนส่ง และโลจิสติกส์ต่างๆในประเทศอิหร่าน ขณะเดียวกันนั้น ซิโนชัว บริษัทประกันของรัฐบาลจีนก็ทำหน้าที่เป็นตัวประสานทางการเงิน ค้ำประกัน และประกันความเสี่ยงของโครงการเหล่านั้น เพื่อให้ทั้งระบบนั้นเนี่ยครับสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องผ่านธนาคารสากลแม้แต่น้อยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นน้ำมันจากอิหร่าน ที่ผ่านจากท่าเรือนะครับจะไม่ถูกส่งไปที่ประเทศจีน แต่ผ่านการถ่ายน้ำมันจากเรือลำหนึ่งไปอีกลำหนึ่ง ในบางครั้งก็มีการผสมน้ำมันจากประเทศอื่นด้วย เพื่อการตรวจสอบนั้นไม่ได้ บอกว่ามาจากอิหร่านโดยตรงนะครับ ข้อมูล จาก แอส Data ศูนย์วิจัยของมหาวิทยาลัยวิลเลียมแอนด์เมอรี่รัฐเวอร์จิเนียระบุว่าจีนได้ให้คำมั่นทางการเงินเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานในอิหร่านรวมกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยนั้นคุณผู้ชมครับ ก็ราวๆ แปดแสนล้านบาท ระหว่างปี สองพัน ถึง สองพันยี่สิบสาม โดยในจำนวนนี้ซิโนชัวมีบทบาทโดยตรงเนี่ยถึง สิบหก โครงการจากทั้งหมด ห้าสิบสี่ โครงการที่มีการบันทึกเอาไว้ แบรสพาร์คผู้อำนวยการบริหารของสถาบัน แอสดาต้า ระบุว่าโครงการข้อตกลงของจีนและอิหร่านมีลักษณะคล้ายกับข้อตกลงที่ชิโนชัวทำไว้กับอิรักซึ่งเป็นข้อตกลงระยะยาว ยี่สิบ ปีชิโนชัวค้ำประกันเงินกู้ของธนาคารจีนที่ใช้สนับสนุนโครงการก่อสร้างของบริษัทจีนแลกกับการที่อิรักนั้นชำระหนี้ด้วยน้ำมันทำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องอยู่ภายใต้ร่มเงาค้ำประกันทางการเงินของชิโนชัว นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จีนและอิหร่านลงนามในข้อตกลงความร่วมมือระยะยาว ยี่สิบห้า ปี ความร่วมมือทางเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศก็เพิ่มขึ้นอย่างมากโดยจีนนั้นเร่งลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญต่ออิหร่านที่กำลังเผชิญปัญหาการขาดแคลนน้ำไฟฟ้าและโครงสร้างพื้นฐานที่ทรุดโทรมมาจากผลของการคว่ำบาตรและการขาดเงินทุนจากโลกตะวันตกทั้งหมดนี้สะท้อนถึงยุทธศาสตร์ของจีนในการใช้พลังเศรษฐกิจหนุนพันธมิตรที่ถูกตะวันตกโดดเดี่ยวรวมถึงขยายอิทธิพลของจีนในตะวันออกกลางภายใต้ร่มเงาชิโนชัว แม้ว่าอิหร่านนั้นยังคงขายน้ำมันให้จีนผ่านช่องทางลับดังกล่าวแต่ไม่สามารถรับเงินเข้าบัญชีโดยตรงในอิหร่านได้เนื่องจากว่าช่องทางปกติถูกปิดโดยชาติตะวันตกอย่างไรก็ตามอิหร่านได้ใช้ช่องทางอ้อมสองแบบหลักเพื่อใช้ รายได้จากการขายน้ำมันยังสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงอย่างแรกใช้เงินในจีนโดยตรงเมื่อจีนซื้อน้ำมันแม้อิหร่านไม่ได้รับเงินสดแต่ได้รับสิทธิ์ใช้เงินก้อนนั้นในจีนอิหร่านจึงนำเงินที่ได้ไปซื้อสินค้าและวัตถุดิบจากจีนโดยตรงเช่นเครื่องจักรวัสดุก่อสร้างอะไหล่ สำหรับใช้ในโรงงานหรือว่าสินค้าจำเป็นอื่นๆวิธีที่ทำให้จีนนั้นได้ยอดส่งออกส่วนอิหร่านก็ได้สินค้าไปตอบแทน จากทางด้านเงินสด ส่วนข้อที่สองโอนเงินกลับภูมิภาคของตนผ่านเครือข่ายธนาคารเงาซึ่งเป็นระบบโอนเงินแบบไม่ผ่านธนาคารอย่างเป็นทางการอาจอาศัยบริษัทตัวกลางหรือว่าเครือข่ายแลกเงินที่ทำหน้าที่คล้ายธนาคารในประเทศที่ถูกคว่ำบาตรเช่นที่ไม่ถูกคว่ำบาตรนะครับเช่นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี หรือว่าผ่านฮ่องกงเงินที่ได้จากการขายน้ำมันจะถูกล้างเส้นทางแล้วส่งต่อกลับไปยังอิหร่านหรือประเทศพันธมิตรในตะวันออกกลางแม้วิธีนี้เสี่ยงสูงแต่ช่วยให้อิหร่านนั้นมีเงินทุนหมุนเวียนในภูมิภาคได้บางส่วน เมื่อเดือนกันยายนสหรัฐได้ประกาศคว่ำบาตรบุคคลและองค์กรในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และฮ่องกงที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนช่วยประสานในการโอนเงินของอิหร่าน จอห์นเคเฮอร์ลีปลัดกระทรวงการคลังสหรัฐฝ่ายข่าวกรองด้านการก่อการร้ายและการเงินระบุว่าองค์กรของอิหร่านพึ่งพาเครือข่ายธนาคารเงาเพื่อหลบเลี่ยงการคว่ำบาตรและโยกย้ายเงินจำนวนหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ รัฐบาลจีนออกมาปฏิเสธว่าไม่ทราบถึงข้อตกลงดังกล่าวสำหรับน้ำมันแลกโครงสร้างพื้นฐานกับอิหร่านพร้อมย้ำว่าจีนคัดค้านการคว่ำบาตรโดยฝ่ายเดียวที่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศและมองว่ากฎหมายระหว่างประเทศเปิดทางให้ประเทศต่างๆสามารถร่วมมือกันทางเศรษฐกิจได้ตามปกติขณะที่บริษัทน้ำมันของรัฐบาลจีนอย่างซูไฮ และบริษัทประกันส่งออกอย่างซิโนชัวไม่ได้ออกมาให้ความเห็นในเรื่องนี้เช่นเดียวกับคณะผู้แทนอิหร่านประจำสหประชาชาติที่ปฏิเสธที่จะพูดถึงกลไกการจ่ายเงินระหว่างสองประเทศด้านกระทรวงการคลังของสหรัฐได้กำหนดมาตรการการคว่ำบาตรต่อบุคคลและหน่วยงานในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และฮ่องกงที่ถูกกล่าวหาว่าประสานการการโอนเงินเพื่อหลีกเลี่ยงมาตรการการคว่ำบาตรของอิหร่าน อย่างไรก็ตามครับปัจจุบันนั้น ทั้งชิโนชัวและก็ซูชินนั้นยังไม่ถูกกำหนดให้ เป็นเป้าหมายคว่ำบาตรของสหรัฐขณะที่กระทรวงการคลังสหรัฐปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกิจกรรมหน่วยงานของจีนเหล่านี้ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าสหรัฐนั้นต้องการรักษาช่องทางการทูตกับจีนเก็บมาตรการการคว่ำบาตรนี้เอาไว้เป็นไพ่ต่อรองในอนาคตและอาจจะไม่ต้องเผชิญหน้าทางเศรษฐกิจกับจีนโดยตรงในขณะนี้ แต่ว่าหลังจากนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสหรัฐนั้นจะดำเนินการอย่างไรเพราะว่าล่าสุดนั้นโดนัลด์ทรัมป์กับทางด้าน จีนนั้นเนี่ยครับดูเหมือนว่าโดนัลด์ทรัมป์เริ่มที่จะไม่พอใจอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่จีนนั้นควบคุมการส่งออกแร่หายากทำให้โดนัลด์ทรัมป์ประกาศนะครับจะขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแล้วก็ยังมีการเก็บภาษีท่าเรือหรือว่าภาษีทางเรือของกันและกันซึ่งจะเริ่มต้นในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อีกด้วย นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่น่าสนใจที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันนั้นท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันโดยเฉพาะเนี่ยครับสถานการณ์ความขัดแย้งข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจและข่าวสารทางด้านการเมืองรวมถึงความรู้ทางด้านเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์นวัตกรรมเรื่องราวใหม่ๆนั้นเนี่ยครับก็มีมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่มาติดตามกันแต่ว่าเข้ามาแล้วสนับสนุนช่อง THaUpdate ผ่านการโอนเงินทางบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 หรือว่าคุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะสนับสนุน ผ่าน การสมัครนะครับ สมาชิกรายเดือนนะครับเพียงแค่เดือนละ หนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทหรือว่าหกร้อยบาทนะครับหรือว่าคุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันกราบขอบพระคุณทุกๆคนนะครับกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ